ได้สร้างดีอ๋อสะพานกลับรถเนาะพี่น้อง
บอกก็จะไปสั่งอยู่ปัจจุบันที่ละด้วยกัน
เบิ่งได้สิออกไปสร้างให้บ้านผมนี่เด้อ โอ้ยเนาะจะแม่นคักกะลีเจ้าเฮ็ดถนนลอยผ้าได้บัดทีนี้เนาะ
ทางด่วน
ทางด่วนบ่นะ
ตัวนี้ก็ดี ขึ้นทั้งไปทั้งรถมันเรียนหลายๆหลายๆนี่ไปในเมืองไปกรุงเทพนี่เขากรุงเทพ
อ๋อ เขากรุงเทพ
ไปทั้ง
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเจอถนน ทางไปสวนไปไห่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ ทางไปน้องน้องสาไว้ได้นี่เนาะ เลี้ยงป้าได้นี่เนาะนี่
เออเขาเป็นเฮ็ดปลาบ่อปลา
บ่อป้าบ่อยังพี่น้องป้า นี่ล้อทางต่างจังหวัด ชนบทของประเทศไทย
คอนกรีตอย่างงามดิ้
โอ คอนกรีตอย่างงามพี่น้องป๊าดโธ่
สิบล้อแล่นกับบ่หยุดได้บ่งั้นเห็นบ่
อืม ถามว่าอุดมสมบูรณ์บ่อุดมสมบูรณ์ได้แบบนี้เนาะ
เออเบิ่งน้ำนั่นน่ะ
เบิ่ง มีนงมีน้ำพร้อมพี่น้องดูเขา
เปงน้ำเปงในเขาบ่เขาหนอง
อ๋อ พุ่นน่ะ มีแต่บ่อเนาะป๊า
เออ
ด ถือว่าเจริญเจริญสุดเลยเด้นี่เนาะมีมีถนนส่ำนี้เนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วปัจจุบันเป็นไงนี่
โอ้ คันอยู่บ้านนะเปรียบเทียบเลยนี่
เออ
ส่ำทางเขานี่ เขาสิไปทางด่วนประเทศลาวเลยเด้นี่
ในเมืองเลยว่ะ
ในเมืองเลยนี่
นี่นี่เพราะอะไรตอนนี้ก็ได้ผลต่อคอนกรีต มาเป็น
โอ้โอ
ถน้นลาดยาง
อันนี้คอนกรีตบ่เขาเอิ้นนี่
เอออันนั้นเป็นถนนลาดยาง
โอ้มาวันนี้แม่นลาดยาง
เออ เบิ่งรถสิบล้อแล่นบ่บ่หลุดบ่สุดเลย
โอ้โหเนาะ
อัดได้ดีอย่างนี้อัดได้ดีเลย
บ่มี ถามว่าบ่มีหลุมบ่มีบ่อเลยเนาะ
แม่น
บ่มีสุดเลยว่ะป๊าดแล่นคักแล่นแหน่เลย มีแต่สิบล้อทั้งนั้นเลยแล่นเนาะ
อืม
บ่สะทกสะเทือนโอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้คืออยู่นอกคักนอกแน่เลยนี่
เรื่อง
โอ้ อ๋อบ่เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งบ่ ตาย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 พี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอา สองเลนเนาะ
เล่นสวนกัน
สองเลนสวนกัน นี่ อันนี้แม้แต่อยู่นอกหมู่ได้นี่อยู่นอกอยู่กับ อยู่กับสวนอยู่กับธงอยู่ยังเพิ่นเพิ่นมีแต่บ่อปูบ่อบ้า แต่ยังมีทางคอนกรีตเซย คอนกรีตแหละนั่น
เออ
โอ้โอ้พี่น้อง
นี่ก็สิเข้าไปถนนหลักแล้ว
สิเข้าไปถนนหลักถนนใหญ่เลยได้ไหมน้อง
นี่ไง
โอ้พี่น้องโอ้ อยู่เที่ยวได้หน้านี่
บางปะกง
บางปะกงเนาะพี่น้องโอ้ อ๋อที่ว่า เปิดว่าบางปะกง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลงบ่
เออนั่นแหละ ของแท้
โอ้ เนาะพี่น้อง
อันนี้ก็เฮ็ดสะพานไว้เพื่อเจ้าของทงเจ้าของที่เขามาสร้างมาหยังเพื่อในอนาคตก็บ่ต้องมา เฮ็ดทีหลังมันเดือดมันร้อน
สะพานข้ามเข้าไปหาบ้านหาเมืองแม่นนี่เนาะ
เออ
โอ้ โอ้โห นี่ออกมานี่แล้วไปพี่น้องเนาะ เบิ่ง
สบายขี่ชิวๆเลย
สองเลน งามอีหลีพี่น้องป้อออกมานี่แฮ่งงามเนาะ โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้อง ว้าวบ่บ่บัดแนมไปทางพุ่นแม่น ถนนลอยฟ้าได้บัดทีนี้เนาะ
ทางด่วน
<laughs> ทางด่วนบ่น่ะ
ส่วนนี้ก็สิ ขึ้นทั้งไปทั้งรถมันแล่นหลายๆหลายๆนี่ไปในเมือง ในกรุงเทพนี่เข้ากรุงเทพ
อ๋อ เข้ากรุงเทพ
ไปทางพุ่นก็ไปชลบุรี
อ๋อเข้ากรุงเทพชลบุรี
เออ
เราต้องแล่นทางล่างเนาะ
ไปขึ้นทางเทิงก็ได้ เอาบ่ได้ฟ้าวก็ค่อยๆไปทางล่างนี่นะ
อ๋อ โอ้ ความสะดวกสบายเนาะพี่น้องไปทางใดก็ได้
ขึ้นเทิงเสียเงินเสียค่าทางด่วน
อ๋อ
เอาก็บ่ฟ้าวเขาก็ค่อยๆไปเขาบ่ต้องเสียค่าทางด่วน
เนาะ บ่ต้องเสียทางบ่ต้องบ่ต้องเสียค่าทางด่วน
เออเรียนทางล่าง
ก็แล่นทางล่างโอ
แม่
้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องพู้น ถนนลอยฟ้าพี่น้องเอ้ยโอ้โห ปา ไอ้ยะ พุ่น โค้งออกมาอีกบัดนี้มา แปะออกมานี่เนาะ พุ่น
เออบางนาตราด
โอ้ อ๋อมีฮอดสะพานบ่ได้พี่น้องพู้น สะพานนี่เป็นยาวเนาะข้ามถนนน่ะ
ตามท้องฟังไปแล้ว
ข้ามถนน
เล่นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ข้างในน่ะสาม ข้างนอกนี่
โอ้
สาม
ข้างนอก
เป็นห้า
ข้าง เป็นหาอะไรนี่
ตามไปก็เป็นสิบเลน
สิบเลนโอ้มุ่นพี่น้อง ถนนลอยฟ้าพี่น้องโอ้โห พี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็ เฮ็ดบ่อนกลับรถอีกเนาะก็สะดวกสบายบ่ต้องกลับข้างล่าง
แม่ ข้างล่างรถ
โอ
ส้นกันตัว้ ยกระดับขึ้นขับรถเลย
ถือว่าตอนนั้นแม่นใช้ความเร็วแบบบ่ต้องไปวุ่นวายเนาะ
แม่นบ่ต้องอันนี้
ยกขึ้นให้แบบว่า โค้งอยู่ข้างบนเลยไปกลับอยู่ข้างบนโอ้พี่น้อง
ทางพี่กลับทางพี่ทางพุ่นกลับทางพุ่น
โอ้พุ่นเฮ็ดมาจูกันบ่นี้เลยบ่อนกลับรถกันเนาะ
เออ
อ๋อ บ่แม่นว่าสิ รถน้อยๆกลับเด้พี่น้อง สิบล้อก็ยังกลับได้อยู่ข้างบน โอ้โห อ๋อ
ได้ประโยชน์สำคัญ
โอ้โห โอ้ บ่ให้ว่าลอยฟ้าอยู่จั่งใดเนาะโหดูถนนเพิ่น เฮ็ดขึ้นไปแหละสร้างขึ้นไปแล้วเฮ็ดคืองามมากระทุนนี่พี่น้อง
เออ
งามหนังสติ๊ก แล้วก็แบนออกมาบ่บ่ย้านมันบิออกมาบ่มันไปรับน้ำหนักได้จั่งใดเนาะป๊า
ขับไปเรื่อยๆดิ
ค้ำไว้ซื่อๆเบิ่งพี่น้อง เหมือนคล้ายๆเราเอาเราเอาหยังไปวางไว้ซื่อๆไปแปะไว้ซื่อๆเนาะ
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพู้
ตั้งแต่อิหยังก่อนเขาเอิ้นหยังก่อน ว่ามันเฮ็ดไอ้หม้องว่างมัดว่างว่างไอ้แนวหาบกา
เออ หาบข้าวหาบกาเนาะตะกี้ อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาพู้ งามเด้พู้ เบิ่งดู ความกว้างของถนนสะพานลอยยังเฮ็ดยาวได้เนาะพู้ ความสามารถเฮ็ดข้ามไปฮอดพู้นเสยป๊า เบิ่งพู้ โอ้โฮ กับรถเพิ่นก็บอกนี่เนาะ เพิ่นต้องเขียนป้ายบอกทุกทุกจุดทุกจุดทุกจุดเนาะ
แม่นบางเทื่อถ้าคนบ่ค่อยเคยเข้ามาก็เบิ่งนำป้ายเอา
โอ้โฮ
บางเทื่อก็ไปบ่เป็นก็เลยออก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นเบิ่งเบิ่ง
ว่า
ถนนป๊าดโธ่ ทางด่วนได้ข้างบนนี่อันนั้นนี่ โอ้สิขึ้นทางด่วนเนาะพี่น้องฟิว ลงปึ๊บ ป๊า ยอมใจเนาะคนไทยนี่ช่างสร้างอีหลีหลอเนาะ นี่บ่เพิ่นว่าสร้างแบบว่า บ่แม่นสร้างให้คนจำเดะ
เออ
สร้างให้โลกได้จำหั้นน่ะ ความเพิ่นสร้างนะความเพิ่นอยากสร้างความเพิ่น พัฒนาของเพิ่นเนาะป๊าดโธ่ สะพานลอยก็มีทุกจุดพร้อม
ว่า เขาจะมาหาสู่กันมันยาก
ความ ความห่างของสะพานลอยนี่ผมว่ามีอยู่ประมาณ ร้อยหรือสองร้อยเมตรต้องมีอีกบ่อนหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้โฮ เป็นใดพี่น้องเห็นบ่ถนนประเทศไทยเพิ่น เบิ่งดูพู้ หนึ่งสองสาม หกเลน สลับกันบ่อนว่าห้าเลนสิบเลนก็มีเนาะ
อืม
นั่นเห็นบ่สะพานลอยเห็นบ่พี่น้อง มีอีกแล้วนี่ เห็นบ่ฮะ
แปลงเครื่องกันใส่
เออ บ้าน อยู่แถวบ้านผมนี่โอ้มีสะพานลอยข้ามแห่งเดียวนะดังปื๊ดดังปื๊ดหนึ่งน่ะ
บ่
โอ้ย
ดีใจว่าขนาด
งะ ดีใจขนาดเนาะ ดีใจหลายพี่น้อง ที่ว่ามันได้ ได้สะพานใหม่เนาะเพิ่นยังไปอวยเขาอีกเด้
ว่า ว่า
เออยังมาอวยประเทศไทยได้ว่า ประเทศไทยมีบ่สะพานลอยข้ามถนนว่าซั่น ว้าว คันซาใจคันแม่นว่ามันไกลหรือว่ามันอันนี้เนี่ยบ่
เขา
ผมนี่อยากนับให้เบิ่งว่ามันมีจักสะพานในประเทศไทยนี่
เนี่ยแต่พอเป็นเกียรติชุมชนหลายเขาก็บ่ทันได้สร้าง
เออ เบิ่งพู้ ถนนซ้อนกันพี่น้องบ่ว่าซ้อนสิว่าจั่งใดนี่ นั่นบาสมานี่แล่นนี่ชั้นหนึ่งเด้นี่ อันนี้ชั้นสองถนนสามชั้น
ซึ่งถ้าอีกสั้นหนึ่ง
เออทั้งเทิงอีกชั้นหนึ่ง อู้ เคยเห็นแต่ตึกเนาะเคยเห็นแต่ตึกสองชั้นสามชั้น
อันนี้มันจะเป็นสามสองสามสั้น
เอออันนี้มาเห็นถนนสามชั้นบ่ คักบ่พี่น้องว่า นี่เฮ็ดเฮ็ดให้โลกจำก็จำอีหลีได้โลกนี่ก็ได้ เบิ่งเอาพู้ รถบรรทุกแล่นหลายก็ยังบ่เคืองบ่หยังเนาะ
เออ แต่เนี้ยรถบรรทุกหลาย
แล่นต่างจังหวัดอย่างเดียวเด้เนาะ
เออหลังหน้าต่าง
โอ
หมดแล้วไปยุ่งมาย่วงนิคมอุตสาหกรรมหมดละ
้ อ๋อ อันนี้ก็แล่นฮอดพุ่นเลยระยองระยองไว้พุ่นเลย
หมดแล้ว
คัก โอ้ อย่าว่านะสะพานลอยอีกอันนี้
เออ
โอ้ย
กดอีกอันหนึ่ง
โอ้ ข้างหน้าก็มีอีกพี่น้องอันหนึ่งโอ้ เออ อ๋อนั่นสะพานกลับรถนี่
อืม
นี่พี่น้องมีบ่อนกลับรถพร้อมอีกนี่อยู่นี่ก็ได้โอ้ บ่แม่นว่าสิรถน้อยๆได้ข้ามกลับเนี่ยรถบักใหญ่หนึ่งเนาะโอ้ โอ้โห
มันเป็นแต่หักกัน
บ่เป็นตาฮักบ่รู้ว่ามันเป็นคือมามาแปะไว้ใส่กันซื่อๆนะ
เออ
โอ้ย ประเทศของแท้ โอ้ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องจนให้แบบว่าเอ้าพี่น้องเบิ่งนำกันไปยาวๆให้บรรยากาศหรือว่าให้ถนนบรรยายความ บรรยายภาพเองเนาะ จนอยากว่าแนวนั้นบ่ได้เดะนี่นะ เบิ่งนี่สะพานลอยก็มีอีกแหละ โอ้ย นี่ก็สะพานลอยข้างหน้าก็สะพานลอย ป๊า คันแม่นอยู่บ้านบ่าวสมหมายนี่สลองบ่อนนี้แล้วปึ๊บ
จะร้องว่านายอยู่วะ
ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ต้องสลองบ่อนนี้นี่นี่คันมีสะพานปานนี้นะ
เอามีอย่างทั้งหายอีกเลยพี่นี่
สลองอีกแหละ ต้องจัดวิธีต้องจัดการเปิดเออรับมอบรับหยังแบบนี้เปิดวิถอวิธีมีการเปิด
วิธีรับมอบบ่ อ๋อ
โอ้ อันนี้ก็สร้างอีกเด้นี่สร้างใหม่อีกเด้นี่ อันนี้คือ บ่อนที่ว่าข้ามแยกบ่จักอันนี้เนาะ
จะพากลับรถ
สะพานกลับรถ
เออ
อ๋อเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นสร้างนู่นนี่
นี่ทางนี้ก็สร้างมาทางนี้มหัวโค้งทางพุ่นก็จะเป็นหัวโค้งทาง้พุ่น
โอ นี่ๆๆมึงดูนี่ อู้แต่แม่นสร้างได้สร้างดีอ๋อสะพานกลับรถเนาะพี่น้อง
บอกก็จะไปสั่งอยู่ปัจจุบันที่ละใช่กัน
เบิ่งได้สิออกไปสร้างให้บ้านผมนี่เด้อโอ้ยเนาะจะแม่นคักกะลีซุมเจ้าเฮ็ดนี่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที
เออสิขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยล่ะไปสร้างอยู่บ้านผมแหน่แบบนี้บ้านผมมันจักอยู่ไสจักสิเอาหยังแหละไปสร้างว่าซื่อๆก็ได้
สะพานลอยบ่เอาเขาไปหาเนี่ยที
เออแม้แต่ทนานยังถนนอยู่ในทางเข้าในเมืองทางเข้าไปในแบบชุมชนอบตหรือว่าหยังแบบนี้นะ
เออ
มีแต่หลุมแต่บ่อ
บ่
รถแล่นนี่เฮาขับรถเดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้นี่ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ไปเอาเด็กน้อยไปนำนี่ว่ามันป่วยป่วยอู้บ่
แม่นแล้ว
รับดีก็ขึ้นรถเนาะ
สมมุติว่ามีคนท้องคนหยังไปนำนี่ใกล้สิคลอดแล้วบ่ต้องไปฮอดโรงพยาบาล
บ่ รู้ยัน
ออกอยู่ในรถเลย <laughs> คลอดอยู่ในรถเลยเนาะโอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นนี่บ่ให้ว่าจักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะมีแต่เว้าว่าคำว่าอู้สวยแล้วก็งามเบิ่งพวกเบิ่งเอาพวกนี่ก็มีอีกเดะนี่เนาะอ๋ออันนี้แม่นข้ามหรือว่ากลับรถอีกอันนี้ก็ได้
ทางด่วนตัว
อ๋อทางด่วนเนาะ
อันนี้ก็ขึ้นทางด่วน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปหาบักเตเตเป๊ะตึงๆ
อ๋อนี่ก็ขึ้นทางด่วนอีกเนาะพี่น้อง
เอากรุงเทพ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมานี่เสียเงินอยู่นี่แล้วก็มาสลบเข้าอยู่บ่อนนี้เนาะ
อืม
เบิ่งนี่ถนนนั่นผาแผดเด้นี่สิเอิ้นว่าจั่งซี้จ้ะเบิ่งพวกเพิ่นเฮ็ดมาสองผังมาตีบเข้ากันนี่สลวบเข้ากันเนาะ
ความใหญ่อยู่ที่นี่
แล้ว พู้นแล้วก็ยาวเลยแล้วบัดนี้เนาะ
มาเลย
ชะเลินชะเลินชะเลิน
นั่นตะละพุ่นละบางนา
อ๋อ
ดินแดงแจ้งวัฒนะพุ่นละไปทาง
โอ้
ไปในเมืองตัวเราจะไปใช้ยังเยียงเนาะ
เอาเอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อฝากเพราะว่าพี่น้องอยู่ไสกันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสมหมายเนาะบ่าวสมหมายก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม